ถ้าหากใครต้องการงานด้านเกี่ยวกับสร้างแพทเทิร์นด้วยคอมพิวเตอร์เราก็สามารถหางานที่เกี่ยวกล้องด้านนี้ให้ทำได้ด้วยครับเงินเดือนสูงด้วยครับหรือใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเสื้อผ้าอยู่แล้วและอาจจะขายเฉพาะในประเทศโบเวประตูน,น้ำหรือต้องการจะขยายออกไปต่างประเทศก็เชิญได้เลยครับเราเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้ประกอบธุรกิจด้านการเมนโดยตรง พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณทุกอย่างพร้อมจะนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาปรับเปลี่ยนธุรกิจของคุณจากแบบเดิมๆสู่ยุค 5G ให้ทันสมัยรวดเร็วธุรกิจเล็กๆหรือใหญ่ไม่ใช่สาระสำคัญครับเราเน้นการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาพัฒนาต่อยอดจากธุรกิจแบบเดิมสู่ยุคดิจิตอลให้ทันสมัยรวดเร็วยิ่งขึ้นนำความรู้ไปพัฒนาธุรกิจเดิมหรือสร้างธุรกิจใหม่ คิดอย่างไรทําอย่างไรจรึงจะไปสู่เป้าหมายเราคือโรงเรียนสอนสร้างแทเทินเสื้อผ้าด้วยคอมพิวเตอร์สมัยใหม่เน้นพัฒนาด้านโปรแกรมสร้างแทเทินเสื้อผ้าเกตไซส์และการวางมาร์กรวมถึงโปรแกรม 3d fitting เสมือนการเย็บจริงบนหุ่นโมเดล 3d ไม่ต้องมาเย็บผดิบให้เสียเวลาเห็นทันทีสามารถแก้ไขได้เลย ส่งรูปภาพวิดีโอให้ลูกค้าผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆเช่น Facebook Line IG หรืออีเมลได้ทันทีลูกสาลูกค้าสามารถเห็นได้ทันที